แล้วเด็กยุคใหม่ต้องอยู่ไม่เป็นนะฮะ มีหลายคนบอกโอ้คุณแชมป์ถ้าเกิดเขาแซวคุณเรื่องของชื่อ แล้วคุณก็อยู่ห่างๆผมนี่ วันนี้จะคุยเรื่องชื่อเลยครับ ฟุตบอล Premier League ในฤดูกาลนี้นะครับ เนื่องจาก รู้มีคนอย่างผมเยอะ สอนวิธีการอ่านออกเสียงแบบเป๊ะๆจะมีใครน่าสนใจแค่ไหนแชมป์จัดไป ดาวรุ่งของแมนยูที่เพิ่งตีลังกาไปครับ
Alejandro Garnacho, Alejandro Garnacho.
อเลฮานโดร ฮานาโช อเลฮานโดร ฮานาโช คนต่อไปกัปตันแมนยูฮะ
Bruno Miguel Borges Fernandes, Bruno Miguel Borges Fernandes.
บรูโน่ ฟานาช บรูโน่ ฟานาช กองกลางนิวคาสเซิลครับ ชื่อนี้อ่านง่ายกว่าสะกดนะ
จัดไป
Bruno Guimarães, Bruno Guimarães.
บรูโน่ กิมาไรส์ บรูโน่ กิมาไรส์ กลางรุกเพื่อนร่วมชาติเมสซี่
Facundo Buonanotte, Facundo Buonanotte.
ฟากุนโด โบนานอตเต ฟากุนโด โบนานอตเต กองกลางรับที่พี่เสือบาเยิร์นอยากได้สุดใจ
João Palhinha, João Palhinha.
โจอาล ปาลินยา โจอาล ปาลินยา กองหลังค่าตัวสูงสุดในโลกของแมนซิจากโครเอเชีย
Joško Gvardiol, Joško Gvardiol.
ยอชโก วาร์ดิโอล ยอชโก วาร์ดิโอล ไม่อ่านออกเสียงตัว G นะครับ และตัวรุกญี่ปุ่นที่ฮอตสุดใน Premier League
Kaoru Mitoma, Kaoru Mitoma.
คา มิโตมะ คา มิโตมะ แชมป์จัดไป แชมป์จัดไป
กีฬา take บอลแต่ไทยไม่ take care ทั้งสังคมกีฬางอแง ต้องมากางโต๊ะชงกาแฟขายแก้วละ สี่สิบ บาท เพื่อหารายได้เสริม
แชมป์จัดไปจัดไปแชมป์จัดไป